สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
แม่รำไพแสงทองค่ะ จากค่ายพอดีม่วน
โอ้โหคุณใช้เวลาว่างแบบคุ้มมากเลยอ่ะ สวัสดีปุ๊บโปรโมตตัวเองเสร็จเรียบร้อยเลยนี่แหละเขาเรียกว่าศิลปินที่มีเวลาเป็นเงินเป็นทองมาก
ค่ะ โอ้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
วิ่งรอกงานเต็มเลยเมื่อคืนนี้ก็ไปนอนที่สระบุรีไปถ่าย
อืม
MV มา
ใช่ค่ะ
กับคุณไมค์พี่ลมพร
แมนค่ะ featuring กับพี่ใหม่พี่ลมพรนะคะ
โอ้โห
ถ่าย MV แล้วเมื่อวานนี้ค่ะแมนค่ะ
คุณแม่แต่งตัวมาเอาใจผมมาครับเนี่ย
โอ้ย
แชป1980คือปีเกิดหนูเลยอ่ะ
โอ้
หรือแม่จะบอกว่าหนูเป็นรุ่นลูกแม่ <laughs> ใช่ไหมเราเกิดปีนี้
ค่ะแมนค่ะ
นะครับวันนี้นะครับต้อนรับเข้าสู่รายการแขกไม่ตี้นะครับวันนี้ดีเจลูกอ้นอยู่กับแม่รำไพแสงทอง
ค่ะ เพลงเปรตสัมภเวสีมันเป็นผลงานเพลงที่เฮ็ดให้หลายๆท่านนะคะ ที่รู้จักตัวตนของแม่รำไพแสงทองนะคะรู้จัก
เหรอ ครับ โอ
ค่ายพอดีม้วล
โอ
รู้จักอาจารย์นิกสเลปี้ค่ะ
้
เป็นผู
โอ้
ประพันธ์เป็นผู้เขียนบท
แต่แม่เป็นนักร้องมานานแล้วนี่ครับ
แม่เริ่มเป็นนักร้องแต่พ.ศ. 2559 ค่ะ
คุณแม่ฟังกลางได้แล้วพูดภาษาอีสานเราสื่อสารสองภาษาได้เลยกลางกับภาษาอีสาน
ได้ค่ะได้ ค่ะได้
คนฟังก็เข้าใจด้วยนะครับผมบางคำที่มันยากไปอย่างคำว่ามิซิลี
ค่ะ
อาดลาดอื่นลือบางทีเราอาจจะมีคำแปลให้สอนภาษาอีสานไปในตัวสักท่อนได้ไหม
มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือซ้ำใบลานทรมานอีหลี ปากซ้ำหูเข็มน้อย ห้องให้ไผซอย กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้า คิดเบิ่ง
สิ่งหนึ่งเนี่ยศิลปินรุ่นใหญ่แบบนี้กับศิลปินที่ออกมาใหม่ๆผมว่ามีความเหมือนกันอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงแต่การสู้ชีวิตต่างกัน
ค่ะแม่
ผมอยากให้แม่คุยประวัติก่อนที่แม่จะได้มาเป็นนักร้องแม่เคยลำบากไหมครับแล้วลำบากคือหนึ่งบางทีชีวิตคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับ เลือกเกิดไม่ได้แล้วผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยคุณจะมีเหมือนกับวัคซีนหรือมีภูมิที่มากกว่าคนอื่นเพราะเราลำบากมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
เด็กสมัยใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแบบอดทนเหมือนแม่รำไพก็ได้
ค่ะ
เชื่อไหม
แม่นค่ะ ตอนนั้นแม่ก็ทำให้ทำหน้าเนาะค่ะ หาปูหาปลามาขาย พอได้ซื้อ สู่ลูกกิน เอาตัวนี้มาแลกตัวนี้ เอานี้มาก็ไปขาย ขายมาก็ไปซื้อ จะเป็นสบู่หรือผงซักผ้าแบบนี้ค่ะเฮาก็ต้องแลกจุดนั้นมา เฮ็ดเบิร์ดค่ะสวนมะเขือ ผลงานแรกนะคะดวงใจทรพี
เนี่ยผมบอกเลยว่าพูดถึงดวงใจทรพีผมก็ชอบผลงานเพลงนี้
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าแม่เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นคนเศร้าๆไหมในชีวิตอะ
แม่นค่ะคือเพลงดวงใจทรพีนี่ เพลงทุกเพลงที่เกี่ยวกับลูกออกจากใจแม่เลยค่ะ
อย่าบอกนะว่ามีลูกที่แบบเป็นเหมือนนั้นน่ะ
ช่วงนั้นมีค่ะคือเป็นจริงเลยใช่เลยนะคะตอนนั้นเป็นชีวิตจริงเลยค่ะในช่วงนั้น
อ๋อช่วงนั้นมี เคยโหบางทีก็อาจจะ
ดวงใจทรพีคือออกมาจากใจแม่เลย
โอ้โหเพลงนั้นดังไหมดังไหม
จากชีวิตแม่เลย ก็ถือว่ามีคนรู้จักเริ่มรู้จักแม่ก็คือดวงใจทรพีเพลงต่อมาก็คือเปรตสัมภเวสี
อืม แต่ก็ไม่น้อยนะที่แบบจะเป็นเหมือนคนบางคนที่เหมือนกับเป็นแฟนคลับเปรตแล้วเราก็ไปดูดวงใจทรพีถูกไหมแม่แล้วก็ไปย้อนดูผลงานเก่า
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเปรตกับดวงใจทรพีเนื้อเพลงจะคล้ายๆกันนะคะ
ๆอืม
คือเดี๋ยวแม่เอาสักท่อนหนึ่งนะคะมือที่แม่เคยหอมเจ้ากลับมาซ้อมมาตีแม่ เท้าที่แม่ดูแลเจ้าถีบอีแม่จนหัวขมำปากที่เคยป้อนเขาเจ้าด่าเจ้าเว้าบาดใจช้ำเว้าใส่แม่จำจำบ่อยากมีแม่จน จน ค่ะมือแม่เป็นผู้ป้อนนะคะ มื่นตาขึ้นมาเบิ่งโลกครั้งแรกเห็นหน้าแม่ก่อน แม่นบอกคะ เฮาลื่นตาขึ้นมาเบิ่งโลกครั้งแรกคือเห็นหน้าแม่ก่อนค่ะ
อืม
ลูกทุกคนนะคะ ฉะนั้นแล้วแม่ขอฝากผลงานเพลงแม่ไว้ด้วยค่ะเป็นคติเตือนใจ เป็นเรื่องจริงจากชีวิตนะคะอย่าขาพ่อตีแม่ทุกมือนี้นะคะข่าวแม่นบอกค่ะไอได้ยินบ่ ขาพ่อตีแม่เนาะค่ะคือเยอะมาก ถ้าผู้ใดขา บุพการีได้บ่แม่นธรรมดาเลยค่ะ
อืม
ถือว่าที่สุดของที่สุดเลยนะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ทราบผมจะได้เจอแม่รำไพแสงทองเราไม่ได้นัดแนะกันแล้วเราก็บังเอิญมาเจอแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมเป็นคนพูดที่พูดเก่งแล้วผมก็ถามว่าแม่รำไพอ่ะน่าจะพูดไม่เก่ง
แม่นค่ะ ค่ะ
น้องเนยแอบมาว่านางได้นะคะแล้วนางก็พูดแล้วผมอินอ่ะผมรู้สึกว่าแม่เวลาแม่พูดแล้วผมตั้งใจฟังแล้วมันได้ประโยชน์แล้วผมก็เชื่อว่าเพลงแม่เนี่ย
ค่ะ
มันสามารถนำมาใช้ฟังเพื่อเกลาจิตใจของเยาวชนได้นะ
ค่ะ
เชื่อไหมบางครั้งเนี่ยเราดู MV เนี่ยบางคนที่มันเลวมันชั่วมันก็มีนะแม่ แล้วถ้า
ใช่ค่ะ
เราดูว่าแม่โดนกระทำแล้ว MV แม่มันถ่ายทอดมาได้เศร้าจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แฟนผมดู MV นะเขาแบบโอ้โห พอดูไปเรื่อยปุ๊บโอ้โหโอ้โหแบบมันมีแบบนี้แล้วผมเชื่อว่ามันมีแบบนี้จริงๆในโลกใบนี้ ต้องบอกว่าผมเนี่ยร้องเพลงลูกทุ่งได้มีลูกเอื้อนเป็นเพราะเพลงเปรตเนี่ยนะ
อ๋อ
ผมเป็นคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยแบบร้องเพลงสักเพลงนึงฝากใบลาสถานการณ์นั้นดีขึ้นคือขึ้นเลยแต่พอเพลงเปรตแม่เนี่ยผมเห็นคนมัน cover เยอะมากเพื่อนในเฟซนี่คือแบบ
ค่ะ
cover เยอะมากมันร้องกันนะแม่ผมสักท่อนหนึ่งผมลืมท่อนที่มันฮุกๆกันอ่ะอ๋อมันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องให้หนูก็ร้องไปเนี่ยมันไม่ตายก็สายเป็นพัมเวซีคือมันแค่นี้แต่ผมเห็นบางคนเขาร้องคือมันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องให้
ค่ะ อ๋อ อืม
ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี คือมันดูแบบทำไมคนนี้ร้องได้คนนี้ร้องได้คนนี้ผมก็เลยฝึกแต่ผมฝึกเท่าที่ผมแบบผมได้มาไกลมากอ่ะ
โอ้
จากจุดเพลงมากจริงๆนะ
ค่ะเลยสุดยอดมากเลย
ไม่ค่อยได้กอดคุณแม่อันนี้กอดแบบกอดออกสื่อแต่ว่าโควิดก็เลยแบบไม่ได้แน่นมากเท่าไหร่
ค่ะ อืมค่ะแม่ภูมิใจคือจุดที่ว่า หนึ่งคือเฮาได้มีมันเป็นคำสอนสำหรับสังคมของเราปัจจุบันนะคะ มันคล้ายๆครับสอนเลยค่ะเพลงแม่มันจะเป็นเหมือนสอนลูกบางที่แม่อยู่หน้าเวทีมีคนสารภาพกับแม่ว่าแม่ ผมทำดีเพราะเพลงแม่นะ
โอ
เมื่อก่อนผ้มทำกับแม่แบบสุดยอดมากเลยแต่ตอนนี้ผมเป็นเด็กดีเพราะเพลงแม่
อื ม
อันนี้มันก็คือว่าแม่นี่ได้ทำบุญในส่วนหนึ่งนะคะ เป็นบุญที่ส่วนที่แม่ได้ทำในจุดนั้นนะคะ
ครับ
เหตุให้เด็กหน่อยที่มีจิตใจที่ก้าวร้าวนะคะกลับเป็นเด็กที่มีความคิด
อืมเมื่อกี้แม่พูดถึงว่า
ว่าเป็นเด็กที่กตัญญู
เด็กที่มีความก้าวร้าวกับกตัญญูอันนี้คือหนึ่งส่วนแต่บางครั้งเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
บางเคสอะไม่ต่อให้เป็นต่อให้ไม่ใช่เด็กก้าวร้าวแต่เป็นเด็กที่เหมือนกับไม่ได้ก้าวร้าวต่อพ่อแม่หรอกแต่ห่างเหินพ่อแม่ทำงานไกลๆแล้วไม่ได้มาอยู่กับพ่อแม่เนี่ยเขาอาจจะเห็น
ค่ะ ค่ะแม่น ค่ะ
MV แม่แล้วกลับมารักแม่แล้วก็มาดูแลแม่มากยิ่งขึ้นอ่ะแม่
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
แมนค่ะบางลูกบางคนเนาะค่ะว่าแม่แต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นแม่เลยเจ้าอยู่กับไผลูกแม่เคยถาม ผมอยู่กับปู่กับย่า
อื
จนทุกวันนี้แล้วพ่อแม่ไปใส่
ม
พ่อแม่ถิ่มกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็น เด็กเนาะค่ะมันไม่ได้รับความอบอุ่นเต็มที่อยากให้ลูกเฮามี มันก็ต้องมีหลายภาคส่วนเนาะค่ะลูกแน่พ่อแม่นำแม่นบ่ค่ะ
อื
ค่ะแม่นแม่นมันมีหลายอย่างนะคะ
ม คนอีสานสู้ชีวิต
แม่นค่ะ
คนอีสานหลายคนเป็นคนดี
ค่ะ
คนไม่ดีก็มีบ้างทั่วไปแต่ว่าผมเชื่อว่าคนอีสานสู้ชีวิตแล้วก็มีน้ำใจ
ค่ะ
ผมไปสกลผมไปหาแม่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ไปเลยค่ะ
<laughs> ไปเที่ยวหาได้เนาะต้อนรับเนาะต้อนรับขับไล่ไม่ได้ขับสู้
ได้ค่ะ จ้า ค่ะโอ ยบ่ค่ะบ่ไล่ค่ะบ่ไล่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะที่ไปเยี่ยมยามตามข่าวอีแม่นะคะไปพูนกินป่ามาพี่กินข้าวนะคะ
<laughs> สมมุติผมไปเป็น FC แม่หน้าเวทีเอากล้วยสองเครือไปถวายไปคล้องคออย่างเงี้ยแม่จะจำได้ว่าเป็นดีเจลูกอ้น
ได้จำได้ค่ะ
เป็นคนที่คุยกับใครแล้วจำได้เลยอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ค่ะ อีแม่เห็นหน้าที่แรกแม่ก็เป็นคุ้นๆหน้าอยู่แม่ก็เลยถามแม่น้องเนยว่า
อ่
อันเฮาเราเป็นคุณนาเล่าเอ้ยว่าซั่น
เฮ้ย
ตัวคุณอยู่บ่เพิ่นว่าเออคุณนา
เมาอีสานมันกับแม่ผมเองนะครับผมอุ้ยแล้วว่าสันผมพยายามฝึกนะไม่ได้ล้อเลียนนะแต่บางทีเหมือนฝรั่งพูดไทยอ่ะมันไม่ได้ชัดหรอกบางทีเหมือนไปล้อเลียนแต่ผมชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นค่ะแม่น ค่ะแม่น
เพลงลูกทุ่งแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะติดตามแม่รำไพแสงทองนะครับก็เพลงเปรตสัมภเวสีติดตามได้ทาง
ค่ะ ค่ะ
YouTube ยังมีอยู่
ค่ะ
MV ดีมากแล้วก็มีลูกทรพีนะครับแต่ใหม่ล่าสุดโฆษณาโปรโมทก็คือ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
featuring กับไมค์พิรมพรชื่อเพลงว่า
แม่นค่ะ เอิ้นขวัญวัดลูกเจ็บค่ะ
โอ้โห
ค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะอีแม่ดีใจหลาย
แม่อยู่แกรมมี่โกลด์แล้วล่ะคะ
แม่นค่ะ
แม่ดีใจอย่าจับมืออีกแล้วค่ะโอ้ยตายแล้ว
อีแม่ดีใจแห้งๆค่ะที่มีโอกาสนะคะท่านผู้ใหญ่หลายๆภาคส่วนเบื้องหน้าเบื้องหลังที่เพิ่นให้โอกาสแม่ในจุดนี้นะคะก็ถือว่า
โอ้ย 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 ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ แม่ก็ดีใจหลายๆค่ะที่มีได้ส่วนร่วมนำเพิ่น นำไอ้ค่ายใหญ่ๆเพิ่นนะคะ
พูดบ่อยแสดงว่าดีใจแล้วเขาภูมิใจเนาะ
ค่ะแม่น อีแม่ได้ยินข่าวตอนแรกอาจารย์นี่บอกว่าอัน ขายเพลงใหญ่สิมาติดต่อเจ้าไปร้องเพลงเด้อว่าซั่น แต่แม่ก็ว่าไปร้องใจละละเจ้าสิได้ไปร้องเพลงคู่กับไอ้ใหม่ว่าซั่น แม่ละน้ำตาซึมเลย
โอ้โห
ตอนนั้นน้ำตาซึมเลยดีใจมากไม่คิดว่าเฮา บ้านๆนะคะ
ครับ
ได้ไปร่วมกับค่ายใหญ่เพิ่นกับพี่ไม้พี่ลมพร พี่ไม้ คือแก พี่เขาดีมากค่ะ
ครับ
ซอยเป็นกำลังใจนะคะ
แม่คิวทองมากเลยเนี่ยผมคุยกับแม่ผมดึงตัวแม่มาปุ๊บผมก็ต้องเปิดรถให้น้องเนยกับน้องกายเน็ตด้วยเพราะว่า กระเป๋าอยู่ในรถน่าสนุกเนอะไม่ได้ไปดูเวทีคอนเสิร์ตแบบนี้มานานแล้วแล้วก็เชื่อว่าคนที่เป็นแฟนคลับแม่ถ้ารักแม่แต่ไม่มีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตแม่ก็ขอให้ทำดีให้กับคุณแม่ที่บ้านนั่นแหละแล้วผมเชื่อว่าก็แค่นี้คุณแม่รำไพแสงทองก็คงจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็รู้สึกดีแล้วแหละที่ทำให้ทุกครอบครัวเนี่ยรักกันมากขึ้นไม่ต้องรักถึงขั้นหอมแก้มกอดกันจับมือกันออกสื่อแบบเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าแค่หันมาดูแลท่านหาน้ำหาท่าท่านกินหรือว่าคุณดีหรือบางทีเนี่ยคุณแม่ไปทำนาทำไร่กลับมาเอาน้ำให้แม่กินหิวน้ำไหมเอาน้ำให้กินสักขวดหนึ่งหรือแก้วหนึ่งแค่นี้ก็ชื่นใจละ
ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ ค่ะ ค่ะแมนค่ะ ค่ะ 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 แมนค่ะความหักพ่อแม่เด้อค่ะบ่แม่นว่าต้องการแต่เงินจากลูกนะคะไปทำการทำงานบริทาบริคองเด้อค่ะขอแค่ว่าหนึ่งคือลูกมาเห็นพ่อเห็นแม่ทักทายแม่ก็ดีใจแล้วค่ะคือจังดีเจโอนเพิ่นเว้านะคะคือแม่กินข้าวกินน้ำไปแค่นี้ดีใจแล้วนะคะตักน้ำทาแม่จักแก้วมีแห้งแล้วค่ะบ่ได้รับหวังหยังความหักของแพงพ่อแม่บ่ได้หวังหยังจากลูกเด้อค่ะอีแม่ขอฝากไว้อันนี้เป็นความจริงของในใจของแม่เลยนะคะแม่ทุกวันนี้ขอแค่ลูก เห็นชีวิตลูกดีขึ้น ก็ดีใจแล้วค่ะ
ต้องลาจริงๆเพราะว่าอยู่ไปน้ำตาไหลแน่ไม่อยากจะดูดราม่ามากเพราะว่าเดี๋ยวคนจะแบบว่ามันดราม่าอะไรก็ให้ข้อคิดแค่นี้ละกันคุณแม่เราลาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ